ท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพชุมชนวิถีนาเมืองลุงปีที่ 2 ซึ่งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่าช้างฟื้นฟูเศรษฐกิจตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านท่าช้าง ตำบลพนางตุง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ชุมชนเกษตรกรรมมีวิถีชีวิตชาวนาแบบดั้งเดิมใช้ชีวิตพึ่งพิงธรรมชาติวิถีชีวิตเรียบง่าย ได้พัฒนาหมู่บ้านท่องเที่ยวโดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ 1. กิจกรรมรูปแบบเส้นทางผลิตภัณฑ์สุขภาพ 2. การประชาสัมพันธ์ การตลาดและ 3. การบริหารจัดการการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพที่มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพมาตรฐานสากล ปัญหาและผลกระทบ 1. มีความรู้ความเข้าใจในการเชื่อมโยงการเกษตรกับสุขภาพและการให้บริการท่องเที่ยวน้อยมาก 2. เกษตรกรชาวนามีรายได้แค่ช่องทางเดียว การทำนาพึ่งพิงธรรมชาติภัยพิบัติทางธรรมชาติและมีศัตรูพืช ต้นทุนการผลิตสูงราคาสินค้าตกต่ำและมีรายได้ทางเดียว คุณภาพชีวิตต่ำ 3. เกษตรกรชาวนายังขาดการดูแลสุขภาพของตัวเอง และผลิตสินค้าและการบริการที่ไม่สามารถนำภูมิปัญญาและอัตลักษณ์ชุมชนมาให้บริการได้อย่างมีภาพมีมาตรฐานและที่ทันสมัยวัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบด้านการท่องเที่ยวสุขภาพวิถีนาเมืองลุง 2. พัฒนาวัตถุดิบสมุนไพรและตำรับอาหารพื้นบ้านโภชนะบำบัดสุขภาพทุกช่วงวัย 3. เพื่อสร้างนวัตกรในชุมชนในการบริการและการบริหารการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนและการแปรรูปผลิตภัณฑ์สุขภาพ โภชนบำบัดเวชบำบัดและไสยเวชบำบัดปัจจัยที่นำเข้า 1. ผลผลิตทางการเกษตรพืชสมุนไพรจากแปลงเกษตรกรปลูกคะน้าทอง ในชุมชนและพื้นที่ในตำบลใกล้เคียง การผลิตอาหารโภชนะบำบัดเวชบำบัดและไสยเวชบำบัดทุกช่วงวัย 2. สถานที่ท่องเที่ยวอำเภอควนขนุนและพื้นที่ใกล้เคียง 3. กลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่าช้างฟื้นฟูเศรษฐกิจเครือข่ายแปลงเกษตร PGS และเครือข่ายการท่องเที่ยวเกษตรและวัฒนธรรม 4. ตำรับและตำราการแพทย์พื้นบ้านภาคใต้ วิถีพัทลุง เกษตรสุขภาพ 5 แหล่งโบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์ถ้ำเขากลาง 6 วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ใช้ 1. พัฒนาพื้นที่และจัดทำเส้นทางท่องเที่ยวสุขภาพเพิ่มเติม 2. พัฒนาตำรับอาหารพื้นบ้านวิถีนาโคตรบำบัดสุขภาพทุกช่วงวัยโดยใช้สมุนไพรในท้องถิ่นเกษตรอินทรีย์จากกลุ่ม PGS 3. พัฒนาแหล่งเรียนรู้ของเครือข่ายเส้นทางโบราณคดีภาพเขียน ถ้ำพระเขากลางและแหล่งเรียนรู้จิตรกรรมฝาผ นังวัดสุนทราและจิตรกรรมฝาผนังตำรับยาวิถีเมืองลุง 4 จัดอบรมให้ความรู้แก่สมาชิกในชุมชน และชุมชนอื่นในหัวข้อการบริหารจัดการการท่องเที่ยวโดยชุมชน 5 พัฒนานักเล่าเรื่องท้องถิ่นวิถีนา นักสื่อความหมายท้องถิ่นที่เชื่อมโยงวิถีวัฒนธรรมชุมชน อบรมยุวมัคคุเทศก์โดยลูกหลานชาวนาเชื่อมโยงกับโรงเรียน อบรมเทคโนโลยีสารสนเทศการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบออนไลน์ 6 ทดสอบเส้นทางท่องเที่ยวเส้นทางและรูปแบบกิจกรรมการท่องเที่ยวสุขภาพวิถีนาเมืองลุง 7 ฝึกอบรมเครือข่ายการท่องเที่ยวสุขภาพวิถีนาเมืองลุงเรื่องมาตรฐาน SHA จัดทำและยื่นขอเครื่องหมาย SHA ให้กับผู้ประกอบการด้านที่พักหรือกลุ่มผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับการบริการนักท่องเที่ยวในชุมชน 8 จัดตั้งวิสาหกิจชุมชนในการแปรรูปสมุนไพรพื้นบ้านและพัฒนาตำรับผลิตภัณฑ์ฟื้นฟูสุขภาพด้วยสมุนไพร 9 อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาตำรับอาหารพื้นบ้านโภชนะบำบัดอบรมการนำสมุนไพรและตำรายามาต่อยอดจากภูมิปัญญา โภชนะบำบัดและแนวทางการใช้นวัตกรรมพืชสมุนไพรเพื่อเป็นอาหารบริการการท่องเที่ยวและเป็นของที่ระลึก มาตรฐานการวัตถุดิบและมาตรฐานของผู้ผลิตเรื่องความปลอดภัยอาหารและการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์และการตลาด ผลผลิตและผลลัพธ์ ผลกระทบ 1 การจัดการท่องเที่ยวสุขภาพวิถีนาเมืองลุงโดยชุมชนที่เข้มแข็งและมีส่วนร่วมของสมาชิกในชุมชนและเครือข่ายมีส่วนร่วมทุกขั้นตอน 2 การท่องเที่ยวทำให้เกิดอาชีพสร้างรายได้และการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของชุมชน ด้วยโมเดลการแบ่งปันแผนธุรกิจ Business Model Canvas หมู่บ้านถ่ายทอดเทคโนโลยีการท่องเที่ยว เพื่อสุขภาพชุมชนวิถีนาเมืองลุง ผลลัพธ์การพัฒนาบรรจุภัณฑ์การบริการและการตลาดที่เกี่ยวข้องกับการบริการท่องเที่ยวให้ได้มาตรฐาน เป็นต้นแบบด้านการถ่ายทอดเทคโนโลยีการท่องเที่ยวต้นแบบการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนบูรณาการเกษตรอินทรีย์วิถีนาและสมุนไพรครบวงจรเกิดอาชีพสร้างรายได้และการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของชุมชน